เปิดแฟชั่นล่าสุดของแม่ชม เรียกได้ว่าสำหรับแม่ชมอรุแม่ชมพู่อารยา เพราะเราจะเห็นแม่ชมนั้นไม่ว่าจะเป็นมาในลุคไหนก็ถึงดุดสะดุดสายตาเป็นที่สุดๆเลย ที่บางแฟชั่นหลายๆคนนั้นถึงกับแหวกปากบอกว่าแม่ใส่แล้วรอดเลยคนเดียว อย่างล่าสุดแม่ชมก็ได้โพสต์ภาพของตนเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว บอกเลยว่าสวยสุดๆเลยค่ะ และมาในลุคที่หวานกับสื่อปากที่ไลท์สีชมพูที่กางเกงยีนตัวใหญ่นั่นเอง รองเท้าผ้าใบและบวกกับสีชมพูที่บอกเลยว่าละมุนมากๆ บอกเลยว่าสวยมากๆ บอกเลยว่าแฟชั่นนี้หลายคนเห็นแล้วก็ร้องโอ๊ยเลยทีเดียว และแม่แต่แต่งตัวหลักร้อยคนเดียวเอาอีกแล้วนะคะ